สวัสดีค่ะ มีข่าวใหญ่ที่น่าสนใจมาก ๆ จากการบินไทยค่ะ ล่าสุดเลยคือเตรียมจะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการแล้วนะคะ
ครับผม
ที่เริ่มมาตั้งแต่เอ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นก็หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า พอดี ข้อมูลนี้เพิ่งประกาศเมื่อ สิบหก มิถุนายน หกแปด นี่เองค่ะ วันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ
ว่าเอ๊ะการบินไทยก็ทำได้ยังไง แล้วก้าวต่อไปที่วางไว้คืออะไรบ้าง
ครับ ถือเป็นต้องบอกว่าเป็นก้าวที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับสายการบินแห่งชาติของเรา การหลุดพ้นจากแผนฟื้นฟูเนี่ยหลังจากที่เจอความท้าทายทางการเงินมาหนักหน่วงหลายปีเอ่อมันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลขนะ ผมว่าแต่มันคือสัญญาณจริง ๆ ครับว่ากลับมาแล้ว
ใช่เลยค่ะ พอไปดูรายละเอียดแล้วก็น่าทึ่งเหมือนกันนะคะ คือสามารถลดหนี้สินรวมลงไปได้กว่าครึ่งเลย
ครับ
จากตัวเลขกลมๆ ที่ตอนแรกมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ตอนนี้คือชำระไปแล้วกว่าเอ่อเก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท
โห เยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ แล้วทำได้ยังไง ก็ผ่านการปรับโครงสร้างใหญ่เลยทั้งลดขนาดองค์กร พนักงานนี่เห็นว่าลดไปกว่าครึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ ลดไปเยอะมาก
ค่ะ แล้วก็ปรับลดฝูงบินด้วย แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือ กลับมาทำกำไรได้ตั้งแต่ปี หกสิบหก แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงตอนนี้เลยค่ะ
อืม คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ ในมุมมองผมไม่ใช่แค่การลดหนี้ลงไปได้เยอะนะ แต่เป็นเอ่อความเร็ว
อืม
ความเร็วในการฟื้นตัวจนกลับมามีกำไรได้เนี่ย การปรับโครงสร้างที่ว่ามาทั้งลดคนลดขนาดฝูงบิน มันเหมือนเป็นยาขมที่ตอนนั้นเอ่อทุกคนก็รู้ว่าต้องกินแหละ แต่ดูเหมือนว่ามันจะออกฤทธิ์เร็วกว่าที่หลายคนคาดการไว้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็บ่งชี้ถึงวินัยทางการเงินที่เข้มงวดมากๆ แล้วก็อาจจะรวมถึงปัจจัยภายนอกด้วย เช่น การฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวที่อาจจะเร็วกว่าที่ประเมินไว้ตอนแรก
อ๋อ ก็คือมีปัจจัยภายนอกมาช่วยด้วยส่วนหนึ่ง
ๆครับผม มันคงไม่ใช่แค่เรื่องภายในอย่างเดียว
แต่ประเด็นเรื่องลดพนักงานลงกว่าครึ่งนี่ก็น่าสนใจนะคะ คือแม้จะเข้าใจว่าเป็นยาขมที่จำเป็นในตอนนั้น แต่มันจะมีผลกระทบอะไรในระยะยาวที่เราอาจจะต้องจับตาดูไหมคะ เช่น เรื่องขวัญกำลังใจพนักงาน หรือว่าศักยภาพในการบริการเวลาที่ต้องกลับมาขยายตัวอีกครั้ง
โอ้ นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และก็เป็นความท้าทายจริง ๆ คือการลดขนาดองค์กรลงไปมากขนาดนั้น แน่นอนว่ามันช่วยลดต้นทุนได้ฮวบฮาบรวดเร็ว
ค่ะ
แต่ความท้าทายหลังจากนี้เลยคือ หนึ่ง. การรักษาคุณภาพบริการ สอง. วัฒนธรรมองค์กรที่ดีเอาไว้ให้ได้ด้วยพนักงานที่เหลืออยู่ และก็ สาม. คือการดึงดูดคนเก่งๆ เข้ามาใหม่เมื่อต้องการขยายตัวในอนาคต อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ในการบริหารจัดการเลยครับผม
อืม ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ กลับมาที่แผนอนาคตของการบินไทย ตรงนี้ก็น่าจับตามากๆเลยค่ะ คือเขาตั้งเป้าจะกลับเข้าไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับ
ภายในต้นเดือนสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วนะคะ
ใช่ครับ เร็วเหมือนกันนะ
เร็วมากค่ะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นเลยว่าจะกลับมาเป็นสายการบินชั้นนำของภูมิภาคให้ได้ เตรียมขยายเส้นทางบิน จัดหาฝูงบินใหม่เข้ามาเสริมทัพ เพื่อสู้ศึกในระดับโลกเลย
ครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิด การกลับเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันคือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เอ่อ ฉันกลับมาแล้วนะ
ค่ะ ประกาศศักดา
ประมาณนั้นครับ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุน คู่ค้า ลูกค้า ส่วนแผนการขยายตัวทั้งเส้นทาง เครื่องบินใหม่ มันสะท้อนความทะเยอทะยานที่ชัดเจนมาก แต่ก็ต้องไม่ลืมว่า สนามแข่งการบินตอนนี้มันดุเดือดเลือดพล่านจริง ๆ ครับ ทั้งสายการบินต้นทุนต่ำที่แข็งแกร่งขึ้นมาก ทั้งคู่แข่งเดิมที่เขาก็ไม่ได้หยุดพัฒนา
อืม การแข่งขันสูงมาก
สูงมากครับ มันคือเดิมพันที่สูงจริง ๆ ครับ
มีคำพูดของผู้บริหารที่น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าการฟื้นตัวของเราเป็นผลจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งเจ้าหนี้พนักงานและผู้ถือหุ้น การบินไทยพร้อมก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง
อือฮึ
ได้เลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงในภาพรวมค่ะ
โดยสรุปนะครับก็คือการบินไทยกำลังจะพลิกฟื้นจากช่วงที่อาจจะเรียกว่า ยากลำบากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ขององค์กรเลยก็ว่าได้
ค่ะ
กลับสู่สถานะปกติทางการเงินได้สำเร็จ แล้วก็กำลังวางรากฐานเพื่อการเติบโตในอนาคต แม้ว่ายังมีความท้าทายรออยู่เพียบเลยนะครับ อย่างที่คุยกัน แต่ทิศทางตอนนี้ก็ดูมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ชัดเจนมาก ถือว่าเป็นการปิดฉากบทหนึ่งที่ยากลำบาก แล้วก็เริ่มต้นบทใหม่ที่น่าติดตามครับ
ก็นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยจริง ๆ ค่ะ แต่ฟังแล้วก็มีมุมให้เราขบคิดต่อเหมือนกันนะคะ คือการฟื้นตัวครั้งนี้มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับการหดตัวครั้งใหญ่ขององค์กร ทั้งขนาดแล้วก็จำนวนคน
ครับผม
ก็น่าคิดนะคะว่าในวันที่การบินไทยต้องการกลับมาเติบโตอีกครั้ง ต้องการแข่งขันอย่างเต็มที่ในสนามที่ดุเดือดมากๆ เนี่ย จะสร้างสมดุลระหว่างความมุ่งมั่นทางธุรกิจ กับการบริหารทรัพยากรบุคคลที่ผ่านการปรับลดครั้งใหญ่มาแล้ว จะทำยังไงเพื่อให้มั่นใจได้ว่าการเติบโตครั้งใหม่นี้มันจะแข็งแรง แล้วก็ยั่งยืนได้จริง ๆ อันนี้น่าจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ